หนูดีมันด้วยจ้า
วันนี้วันฮาโลวีน เราจะเอาขนมไปให้เด็กๆกิน แล้วเด็กที่กินเข้าไป จะกลายเป็นซอมบี้ นี่ไง เราได้ยินเสียงเด็กๆแล้ว เราจะให้เด็กๆกลายเป็นซอมบี้ให้หมดเลย ฮ่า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 
นี่น้องๆ วันนี้เราจะไปเล่นเราจะได้ไปเล่นว่ายน้ำแล้วนะ หนูเตรียมเอิมขนมมาด้วยแล้วก็ เราซาบูมาอาบน้ำดีเลยดีเลยน่าสนุกมากเลย
เด็กๆ วันนี้คุณน้ามีขนมมาให้นะ เด็กๆอยากกินไหม
น้องๆไม่เอาหรอกเนาะหน้าตาเขาน่ากลัว จริงด้วยพี่ดีจริงด้วย
ไม่เป็นไรหรอกเด็กๆ เอาไปนะ
โอ้ยไม่เอาหรอกค่ะพวกหนูไม่กล้ากินหรอกค่ะ
ถ้าอย่างนั้นต้องเจอเวทมนต์สะกดของเราจงเอา จงเอา จงเอา จงเอา
อันดา
จงเอา
อันจัน
จงเอา
อันดา
จงเอา จงเอา จงเอาแกะกินเลย
เฮ้ยเด็กๆเด็กๆเป็นอะไรกันน่ะทำไมเหมือนโดนสะกดจิตอย่างเงี้ยทำไมเหมือนผีเลยน้องไนล์น้องไนล์น้องไนล์ได้สติหรือยังเฮ้ยน้องไนล์ขุนเขากับหนูดีเฮ้ยมานี่ก่อนมานี่ก่อนเร็วๆมานี่ก่อนอุ้ยขุนเขากับหนูดีกลายเป็นผีไปแล้วอะเฮ้ยวิ่งหนีก่อนแล้วเฮ้ยเฮ้ยผีมาแล้วหนีแล้วเฮ้ยหนีแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวน้องไนล์น้องไนล์ หยุดก่อนหยุดก่อนมันเกิดอะไรขึ้นนะน้องไนล์
มียายแก่คนหนึ่ง มาให้ขนมหนูแล้วก็เหมือนได้สะกดจิต
มียายแก่คนนึงเอาขนมมาให้หนู ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เขาสะกดจิตหนูเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยน้องไนล์รู้ไหมว่าวันนี้มันวันฮาโลวีนนะมันจะมีแม่มดออกมาเอาขนมให้เด็กนะรู้หรือเปล่า
อยู่ครับ
เฮ้ยสงสัยอ่ะพวกหนูอ่ะจะโดนแม่มดสะกดจิตแล้วแหละวันฮาโลวีนนะเนี่ยโอ้ยดีนะป๊าป๊าไปช่วยไว้ทันถ้าหนีแบบนี้ หนีไม่รอดหรอก เราจะต้องแปลงร่างเป็นยักษ์เขียว แล้วก็ต้องหาวิธีทำอะไรสักอย่างโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคงั้นน้องไนล์แปลงร่างเป็นยักษ์เขียวเลยนะ
ฮะหายแล้ว
เฮ้ยน้องไนล์พวกพี่หนูดีหายแล้ว หายไปปกติแล้วทุกคนเย้ โอ้ยดีนะเนี่ยที่ว่าน้องไนล์อ่ะแปลงเป็นยักษ์เขียวมาช่วยพวกเราไว้ได้ทันเนาะ ดีมากเลยน้องไนล์เอ้า เอ้า แล้วน้องไนล์ กินลูกเอ้ยเอ้ยเอากลายเป็นผีแล้วไปยักษ์เขียวกลายเป็นผี หนีแล้ว